Blocking sight.
เอ เงียบจัง
ดีก็เงียบ
เลยสีม่วงเลยอ่ะ
ใช้ข้างบนได้แล้วไป
ไปเอวะ
อืมชัวร์แล้ว ด่านนี้มัน rotate ง่ายอยู่
มาเอแล้ว เมื่อกี้ยังเงียบเชียบอยู่เลย
ถ่ายเอพี่ทางที่เดิมเลยสโมกไอ้ทางไอ้นั่นด้วย
Found them.
เห็น
ตาย
ข้างบนมีตัวหนึ่ง
อุ้ย อยู่ข้างล่างตรงนี้
ตายตัว
อ่าตายแล้ว โอ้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 อยู่ตรงนู้น
สองตัวพี่สามตัวพี่ สามตัว สามตัวพี่
โอเคตายหนึ่ง
เยอะมาก สามตัวป่ะพี่ ทางเดียวกันหมดสามตัว
โอ้ย
Thirty seconds left.
ย้ายไปบีละ
โอ้
อาจจะย้ายไปบี
Out of charges.
เพราะมันยังไม่นี่เลย
ไปบี บีอ้อมไปเลยนะอ้อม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  ขึ้นมาเลยแล้วก็ไปเลยก็ได้
<laughs> พี่บอกจำทางไม่ได้
เออ
อร่อย
<laughs> เนี่ย ผมบอกแล้วจำทางไม่ได้หรอก
ไม่มาว่ะ
Ten seconds left.
มาไหน
บีปะเนี่ยไม่บีแน่เลยไปบีแล้ว
Revealing area.
ห้าวินะ
ไปบี
มันต้องปักให้ทันนะไม่ทันแล้วไม่ทันนะเนี่ยอ้าว
เฮ้ย เพื่อนไม่โดนเพื่อนไม่ด่า
อือหืออือหือ
ด่ามึงก็ไปงั้นอย่าพูดเลย
คอนโบตรงนั้น
เฮ้ยตอนนี้เล่นอยู่ไม่ไปเลยคุณดี
ใช่ขนาดนั้นเลยอะ
ใช่
Blocking sight.
เล่นต้องเล่นให้เสร็จดิ
สาบานนะถ้ามึงอย่างนั้นอ่ะ
เรียบร้อยตาย ใช่
กลับไปทางเดียวก็ดีแล้ว
ตอนนี้อาทิตย์
เท้าใครเนี่ย
สาบาน ปลายปีนะ
เท้าเพื่อน
เฝ้าไว้ก่อนเพื่อนกูเจ็บ มึงไม่กลับเฝ้าให้ เดี๋ยวนะ ถ้าสมมติเออัปปีเลยนะ
อีกแล้ว
อย่า อย่ามานะ
กูไม่รู้อ่ะมันเล่นช้ามากๆไม่ใช่เว้ยเฮ้ย ข้างบนพี่
ไปบีกันหรือเปล่า
ข้างบนนะ
คิดมาก
คิดมากอะล่ะ ข้างบนเนี่ยเพื่อนโดนอยู่ ลงกำลังจะลงไป
บีกันเลย
ตายหนึ่ง
อู้นี่อยู่นี่อยู่นี่ คนหนึ่ง
ข้างล่างหนึ่งพี่ อีกหนึ่ง
Last player standing.
ข้างบนพี่มุมซ้ายสุดมุมบนสุด อยู่เรียบแล้ว
ไม่ได้
ที่จำแจ้ง
ตรงกลาง
Your fault.
Revealing area.
เดี๋ยวเพื่อนมาให้
โอ้ยมันอยู่ตรงนู้นน่ะเราจะไปนี่ยังไง อ่ะ
Last player standing.
โอ้ โอ้โอ้
ก็มีเหมือนแบบก็มีเหมือนมองแบบว่าแบบ
ควรหนีไหมเนี่ย
roleplay มากอะ
<laughs>
ก็มีแบบเล่นโล roleplay อะ
ช้าและฟ้าเริ่มงาม
ตรงนี้ร้านติ่มซำ
คือแบบว่า
แต่เดี๋ยวมาแล้วพี่
โอเคนี่
มาแล้ว
ป้าบี
นี่ร้านที่สั่ง
มาแล้ว
ทางทาง
ข้างในอะ
ป้าบียังไม่รู้เลยทางไหนทางซ้ายอะทางที่ติมซำอะ
ซ้าย ทางซ้าย
โอ้ ข้างหลังนี่เอง
ไม่โดนเนี่ย พี่หิวให้กูหน่อยหิวให้กู กู
Thirty seconds left.
พี่หิวให้กูหิวหิวให้กูก่อน
ไม่มี
เลือด
เลือดเหลือหนึ่ง
เอ้ยไอ้เหี้ยมีคนปาพิษมา
รอสิบวิสิบวิ ลง
เออชุบไป
ขึ้นมา
Ten seconds left.
คือแบบว่า
มึง
วิ่งมาหาไออย่างเร็วอะ
กูโดนอะไรบ้าง
วิ่งวิ่งมาหาไอโคตรเร็ว
มึงแค่
บี
Cutting their vision.
ยิงไปเพื่ออะไรวะ หน้าฉันอะ
One enemy remaining.
อ้าว
ข้างล่าง
จะชุบมัน
You will
ลงระเบิดลงมาเลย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 รีโหลดกระสุนก่อนลง
จะชุบ
มาเลย
One enemy remaining.
ข้างหน้าป่ะพี่
ไว้
อ้าวเพื่อนเก็บหมดแล้วจูกู้กู้ทันทัน
โอ้โห ตี
เพื่อนบอกเก็บคนเดียว
เออไม่ได้ยิงใครเลย
เข้ามา
อุ้ย
Spike planted.
ตั้งอยู่ข้างหลังลูกข้างหลังโจ
เป็นหัวแล้ว ตาย
One enemy remaining.
หมดแล้วนี่หว่าแล้วกูจะกระโดดไฟต้องอยู่เล่นทำไมวะเนี่ย หมดแล้วนี่หว่า
เหงาเลยอยู่คนเดียว ลำพังปาวี
เอาเว้ยอ้าวเหี้ยโดนหัวตายห่าเลยเรียบร้อย อ้าวเหี้ยยิงกูยิงหัวเขาได้เฉยกูโดนใบเนี่ยใจหื้นหน่อยได้ไหม อยู่ไหนวะมึงร่างไกลเลย
มึงยืนดิ
ใครก็ได้
ก็บอกแล้วอยู่คนเดียวอยู่ลำพังว่ะวี
Thirty seconds left.
อุ้ยอยู่ด้านนี้
อยู่ไหนอะ
อยู่ด้านหลัง
ซ้ายซ้าย
ตีคอนโบ
ขวาปะ
Outrun me?
เพื่อนรีบเพื่อนรีบ เลือดจะหมด
อ่าป้าบีป้าบีเอาบอมมาก่อนได้ไหม
อะไรไม่อ๋ออ๋อเอาบอมไปก่อน
เอาบอมไปก่อน
ไม่แพนเอเหรอ
ไม่มีคน
อุ้ยไม่มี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 
ไวเปอร์ไปฝั่งนู้นอะยัดเลย
อุ้ย
ไม่มีข้างบนแล้ว ข้างบนข้างบน อย่าสละชีพมันทุกคนเลยเหรอ
ไม่ฉันไม่สละ
ผมว่ามีไม่ได้
อยู่ฝั่งนั้น
ทันละทันละรอดมันอยู่ตรงประตูพอดี
ใต้
ทันทันไอ้นั่นตาย
ฉันไม่สละ ฉันฉันแบบว่าฉันเห็นแก่ตัว
ฉันเห็นแก่ตัว
เรียกว่าเหมือนประจานเลย
พูดกันฉันเห็นแก่ตัว
นี่เลยอ่ะ
ไม่ด่า
เฮ้ย ตรงเกินอ่ะ
ด่าด่าตัวเอง ดีกว่า
ออกตรงตรงนี้
อ้าวเขาไปฝั่งนู้นกันนี่นาไม่เป็นไร
อ่ะแต่ว่ามีไม่มีอะไรเลยนะเพราะมีไม่มีอะไรเลย
ตรงเลยอ่ะเนี่ยโคตรตรง
เดี๋ยวไม่กว่า
ฉันเห็นแก่ตัว ฉันหนีฉันรอดฉันเห็นแก่ตัว
ก็ดีพูดตรงนี้ก็ดีไม่เอาน้อง
พูดตรงๆกันไม่อ้อมก่อน
ไม่เอาเลยสักนิดเลย
ไม่อ้อมด้วย
เก่งและตรง
จะอ้อมทำไมก็โอ้โห ดูดิเล่นเล่นแบบยอมตายกันตั้งคนสองคนนี่วิ่งหนีมาอยู่คนเดียว
ก็ไม่เป็นไรก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเออเดี๋ยวเลย
ถ้าโลกแตกก็มีคนรอดแล้วหนึ่งคนนะตอนเนี้ย เห็นภาพแล้วคนที่รอดหนึ่ง จำหน้าเลยนะ
มันเอยังไม่มีใครเลย
ไม่ ถ้าในชีวิตจริงก็คง ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นหรอก
รอดแหละที่
มาเอาพีเดินมามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มีเขา
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เขามีงานเลี้ยงแล้วก็จบไปแล้วพี่
ใช่
อุตส่าห์เดินมา
ก็เดินกลับไป
คนแต่งตัวชาติหนึ่งเรื่องงานเลี้ยงแค่แค่วันเดียว
วิ่งก็ได้นะป้าบีถ้ามันไม่มีใครอ่ะถ้าโชว์ไม่มีใครวิ่งไปเลย
คืองานเลี้ยงวันนี้แต่ว่าเพิ่งไปเลือกชุดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ทำไมผมรู้สึกว่าป้าบีจะเจอ
จะเจอได้ไงเดินตามหลังอยู่เนี่ย
ข้างบน
แผนเพื่อนแผนผมแนะนำให้แผนมึงเสี่ยง
หลอนนะเนี่ย
ก่อน
Ten seconds left.
เป็นเสียงขโมยมันมีตัวนึงช่างแม่งมันไปก่อน
โอ้ยอยู่
ทำไมผมรู้สึกว่าป้าบีจะเจอ
จะเจอได้ไงเดินตามหลังอยู่เนี่ย
Last player standing.
เอาแล้วอยู่อย่างงี้อยู่งี้เลยอยู่งี้เลย
เรียบร้อยขอเรียบร้อย
แล้วเดี๋ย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 วแล้วเขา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 จะลงมาไหม
ดวงตาลูกตา ปลาลูกตาปลาลูกตานั่นนะข้างหน้านะ
เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ปลาลูกตาลูกตาลูกตา
ยิงยิง
ยิงสิทำไมยิงไม่โดนเลยอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมีแต่เดินหลบกระสุนที่เดินใส่กระสุน เดินเข้าหากระสุนแล้วทำไมวะ
เดี๋ยวเราจะเป็นใหม่
ไม่
คลิปหาแล้ววันนี้กูได้คลิปหาแล้ว
อะไรวะ
กูได้คลิปหาแล้ว ปะบีกับโลก
วาโลแรนต์ขี้เกียจตัดวาโลแรนต์แม่งนาน
ปะบีกับโลกแห่งความสงบสุขของเขา กูตั้งชื่อนี้เลยนะลิขสิทธิ์จากป้าบี
ทุ่งลาเวนเดอร์
โอ้ยแก้มชาแล้วเนี่ย เมื่อยแก้มอ่ะ โอ้
ไม่ได้เล่นหาอย่างเดียว
โอ้ยเขาอยู่นี่ คนหนึ่ง
One down.
เฮ้ยเขาก็มองไม่เห็นเขาจะยิงไม่โดนอย่างเดียวอะ
Blocking sight.
แล้วมานี่มานี่บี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 คัมบี
ไปไหนแล้ววะ
นั่นไป
บี
ระเบิดอยู่นู่น
บี
โอเคตายฮะ
โทษที
Blocking sight.
อยู่นั่นแหละ ใช่โดนกระสุนเนี่ย มีอยู่ในนั้น อยู่ในนี้ อยู่ในท่อนั่นแหละ
อ๋ออ๋อคือคือคือบอกนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อยู่ข้างบน
คนเราก็รวมกันหมดแล้ว
แบบ
You will not kill my ally.
ต้นกล้าเล่นกับต้นกล้าจนงงว่าแบบ
ขอบคุณมากเพื่อน
คุยกับนี่หรือว่า
อยู่ทางมิกแล้วอยู่ทางมิกแล้วสวย สวยสวย บีมาเดินไปเลยอยู่ข้างใน อยู่ข้างในอยู่กับมิกเลยกระโดดขึ้นนั่นไหมกระโดดกระโดดกระโดดขึ้นเนาะ
เด็ดเค
ไม่ได้ละ ไม่ทันละ
เออขึ้นไม่ได้
เอ็ดเก็บเอ็ดถือมีดเด็ดเคโอ้โห
เอ
I know what my
เหมือนกูอยากเข้าไปสิงในตัวบีแทนยังไงก็ไม่รู้
กูไม่โฟกัสเกมเลยกูโฟกัสพวกมึงอะ
กูอยากเข้าไปสิงในตัวบีไง
เออ
คลิปแม่งตลกทั้งคลิป
เห็นไหมตัว
อารมณ์แบบแบบเด็กกบไหมเขาเดินเด็กกบนั่นแหละ
เออเข้าใจเข้าใจ
มึงไม่เล่นเล่นเอง